สวัสดีครับวันนี้ CyclingStory นะครับปั่นหาเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูตัวเลขบนยางนอกจักรยานนะครับ เช่น 622 559 584 และยังมีตัวเลขอื่นๆนะครับ บนยางจักรยาน ตัวเลขเหล่านี้มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ใครๆที่สงสัยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบในคลิปนี้กันเลยนะครับ ครับต้องบอกว่าตัวเลขบนยางจักรยานนะครับ มันมีหลายตัวเลขมากเลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีตัวเลขที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเช่น 700C คูณ 25 ก็หมายความว่ายาง 700C คือยางจักรยานเสือหมอบครับ หรือ 26 นิ้วคูณ 1.5 หรือ 29 นิ้วคูณ 1.75 อันนี้เราเข้าใจแล้วว่าเป็นยาง 26 กับ 29 แต่ทำไมมันมีตัวเลขที่เป็น 622 584 559 โผล่เข้ามาในยางจักรยาน มันก็ทำให้เราเวลาไปซื้อยางจักรยานนะครับทำให้เราสงสัยนะครับ บางทีเราไม่มีความรู้เรื่องขนาดยางจักรยาน เราไปบอกพนักงานขายนะครับว่าเอาตัวเลข 700C คูณ 25 อันนี้เราพอเข้าใจแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ตัวเลขเหล่านี้มันลบเลือนหายไปมันมีแต่ตัวเลขที่เป็น 622 อันนี้มันหมายความว่าอย่างไง อันนี้เราต้องบอกพนักงานขายให้รู้เลยนะครับ ครับจริงๆแล้วนะครับล้อที่เป็น 700C ที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ กับตัวเลขที่เป็น 622 มันคือตัวเลขเดียวกันนะครับไอ้ตัวเลข 622 ครับคือค่า ISO หรือว่าค่ามาตรฐานของโลกของขนาดล้อจักรยานนั่นเองครับวัดจากวงในนะครับ ส่วนเกินเท่าไหร่อันนั้นค่อยว่ากันนะครับหมายถึงว่าแต่ละแบรนด์แต่ละโรงงานเขาผลิตเกินเท่าไหร่ค่อยว่ากัน แต่ถ้าวงล้อด้านในนะครับ วัดจากบนลงล่างครับอยู่ที่มาตรฐานอยู่ที่ 622 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ความหมายนะครับก็คือวัดจากขอบยางนะครับ ระหว่างยางกับตัวล้อนะครับ ตัวริมนะครับ วัดจากบนลงล่างนะครับ คือ 622 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นค่ามาตรฐานของยุโรปนะครับเขาจะเรียกว่า ETRTO นะครับ หรือว่า European Tire and Rim Technical Organization นั่นเองนะครับ ผมสรุปมาให้อย่างนี้นะครับก็คือถ้าเป็นตัวเลขที่ขึ้นต้นด้วย622ครับก็คือตัวเลขที่เป็นล้อขนาด704นั่นเองครับส่วนหน้ากว้างเท่าไหร่ค่อยว่ากันนะครับถ้าเป็นตัวเลขนะครับ584ก็คือล้อขนาด654นั่นเองนะครับส่วนตัวเลขที่เป็น559นะครับก็คือขนาดล้อนะครับอยู่ที่26นิ้วนั่นเองนะครับ และตัวเลขที่เป็น584ก็คือตัวเลขขนาดล้อ 27.5 นิ้วนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับตัวเลขที่เป็น349นะครับก็คือตัวเลขล้อ16นิ้วนั่นเองนะครับส่วนตัวเลขที่เป็น406นะครับก็คือตัวเลขของล้อที่ขนาด20นิ้วนั่นเองนะครับ ครับเรามาดูตัวเลขที่เป็นจักรยานเสือหมอบนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปคือตัวเลขที่622นะครับแต่จริงๆมันมีตัวเลขที่ก่อนคำว่า622นะครับไปดูในจักรยานยางนอกจักรยานดีๆนะครับเช่น 18-622 23-622 25-622 อย่างนี้เป็นต้นนะครับคำว่า18 23 25นะครับคือหน้ากว้างของยางนั่นเองนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ704คูณ18 704คูณ23และ704คูณ25อันนี้คือตัวเลขเดียวกันนะครับ ครับมีใครอยากรู้ไหมครับว่าวงล้อจักรยานทั้งหมดนะครับรวมที่เป็นขอบล้อและก็ขอบยางทั้งหมดความกว้างมันเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมมีวิธีคิดมาฝากกันนะครับก็คือเอาตัวเลขครับเช่นหน้ากว้าง18นะครับยางที่เป็น704นะครับก็คือ704คูณ18ให้เอา18คูณ2นะครับแล้วบวกด้วย622มันจะเท่ากับความกว้างทั้งหมดของล้อจักรยานนั่นเองครับจากปลายที่เป็นยางมาถึงตัวยางอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้คือความยาวทั้งหมดของล้อจักรยานนะครับ ยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะครับขนาดล้อ704คูณ25นะครับก็คือเอา25คูณ2นะครับ50นะครับบวกด้วย622ครับความกว้างทั้งหมดของยางจักรยานรวมริมด้วยนะครับรวมขอบล้อนะครับอยู่ที่672มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ คำตอบนะครับมันได้ที่672นะครับมันไม่ถึง704นะครับแต่ทำไมเขาถึงเรียกจักรยานล้อ704นะครับคำตอบนะครับก็คือเอาให้มันง่ายๆในการเรียกล้อจักรยานคือ704มันจะง่ายกว่า672นั่นเองนะครับบางทีเราคำนวณมาได้668หรือ658มันพูดยากนะครับให้ตีเป็นว่าล้อ704นั่นเองนะครับ บางรุ่นก็คำนวณได้กว่า700นะครับเช่น716มิลลิเมตรเช่นยางขนาด704คูณ47หรือว่า704คูณ42ครับอันนี้มันเกิน700ก็ถือว่าอยู่ในค่าเดียวกันนะครับ สรุปแล้วล้อขนาด 700C กับตัวเลข 622 มันก็คือตัวเลขเดียวกันนะครับ ก็คือ 622 มันเป็นค่ามาตรฐานของโลกนั่นเองนะครับ ค่าของขนาดวงล้อจักรยานนะครับ ส่วนความกว้างนะครับของหน้ายางมันจะยาวเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตหรือโรงงานผลิตนั่นเองนะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีคอมเมนต์นะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ CyclingStory ต้องลาก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ